YouTube คนบ้านนอก
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผม ลองเอาไอ้เจ้าเดียวมานะครับผมลองมาตั้งดูนะครับพี่น้องครับ เอามันมาฝึกดูนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองต่อดูนะครับผม ต่อยิงครับผมพี่น้องครับต่อยิงเอาครับ นะครับผมเดี๋ยวลองรุ่นไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันจะมีผลงานไหมครับ นะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปตรงนู้นครับ ต้นไม้ต้นนี้ครับ เดี๋ยวไปห้อยต้นนู้นนะครับ เนี่ยครับมองหาอยู่หากินครับผม นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมเมื่อกี้ก็ยิงไปหลายนัดแล้วครับผมพลาดครับลมแห้งครับผม นะครับพี่น้องครับ ไงก็รุ่นกันเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเอาไอเดียวไปแขวนก่อนนะครับผม ไอเจ้าเดียวเริ่มคันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะมีผลงานไหมครับ นะครับ ห้อยไว้อย่างเงี้ยครับ ขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับพี่น้อง ลองเปิดเสียงนกกระปูดดูนะครับผม มันจะมาไหม ร้อย ครับพี่น้องครับ ไอเดียวทำงานไม่สำเร็จครับผมวันนี้ได้แต่นกกระปูดตัวหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมเมนูกันแล้วกันนะครับผมพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ วันนี้นะผม ได้เวลาแล้วครับ นี่ครับ เมนูวันนี้นะครับผม สามแต้มครับ สิมาเฮ็ดทอดสมุนไพรนะครับผม สมุนไพรก็มีอะไรบ้างครับ มียัง หลายดอกครับพี่น้อง กระเทียมครับผม แล้วก็มีตะไคร้ มีข่า ใบมะกรูดนะครับ เมนูวันนี้นะครับผม เมนูสมุนไพรครับ มาเริ่มแรกก็ เดี๋ยวเราต้องเอาสมุนไพรก่อน นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราต้อง ง่ายๆขี้เกียจไปล้างเขียงใหม่ ถ้าเราสับนกก่อน เดี๋ยวเราก็ต้องไปล้างเขียงแล้วก็มาหั่น สมุนไพร อย่างเงี้ยครับ นะครับผม ลองทำดูนะพี่น้องนะอร่อย ครับผม แต่นี่ การสาธิตให้พี่น้องได้ดูได้เมืองได้ชมนะครับผม แต่ต้องใส่ให้หมดพี่น้องครับ ใส่หมด ใส่ให้หมดเลย นะครับในการสาธิตนะครับผม จะต้องใส่ให้หมดเหมือนกันครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับ กลัวพี่น้องเกิดการเบื่อ นะครับผม คนใดที่กินพริกก็ ใส่พริกลงไปด้วยนะครับผม นิดๆครับ ไม่ต้องเยอะครับ พอดี ของผมลูกสาวไม่กินครับผมก็เลยไม่ใส่ ครับ อ๋อขาดไปอีกอย่างนึงครับพี่น้องครับนั่น มาแล้วพี่น้องเอ้ย ขาดขิงไปอีกอย่างนึงครับผม ครับประมาณนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวผมไปเอาขิงก่อนนะครับพี่น้องครับลืมขิงครับผม ครับมาแล้วครับผมนะครับพี่น้องครับขิงครับ นะครับ กินสมุนไพรนะครับผม มีแต่สมุนไพรทั้งนั้น จริงๆถ้าใส่ขมิ้น สดมันก็ดีนะครับ ไม่ขี้เกียจไปขูดหรอกครับผมมีครับ พกไว้หมดแหละพี่น้อง ไม่เห็นต้องซื้อเลย ครับกินสมุนไพรเข้าไว้ จะได้แข็งแรง นาทีนี้ก็ ใบมะกรูดครับผม นะครับ แนวทางหาอยู่หากิน มี มีกา เออเออเออ นะครับพี่น้องครับ มีเขาจะมาขอซื้อมานานครับผม ปลูกไว้อยู่บอกให้ไปเก็บเอง อ๋อไม่มีเมื่อกี้เราไปดูยังมีอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมก็จะ ทำสมุนไพรของเขาให้มันเสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็ดูกันต่อเลยครับพี่น้องครับ เอามาเลยพี่น้องครับ นี่ก็มาสับ นกกันเลยครับผม สับวัตถุดิบนะครับผม ลืมลืมดูหม้อครับ หม้อไม่แห้งครับผมเอาน้ำมันใส่ ครับพี่น้องครับ ทีนี้ก็น้ำมันเดือดแล้วนะครับผม นี่ครับ เราสมุนไพรลงก่อนเลยพี่น้องนะ เดี๋ยวเลย ค่อยทอดนกทีหลังนะครับ ลงก่อน ใบมะกรูดยังไม่ต้องลงนะครับ รอให้สมุนไพรหมู่นี้ เหลืองกรอบก่อนนะครับพี่น้องครับ ได้พอดีบ่เนี่ย เราก็ค่อยเอาใบมะกรูดลงนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้กินตัวก็เงี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ชูรสใส่ให้หน่อยนึง ปรุงรสใส่จักหน่อยนึง เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ในโนกนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าเรามาใส่ในไอ้ตัว เครื่องมันจักหน่อยนะครับมัน จะไม่ค่อยเข้ากันนะครับพี่น้องครับ ไปคนที่คนต่างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำงานพี่น้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันหมดเหตุการณ์มันไม่ได้กิน เอามันไปฝึกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันยังขี้เกียจอยู่ นะครับ แต่มันก็คันอยู่นะครับพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวรุ่นกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เอาขออนุญาตสับนกก่อนนะครับผม ไอ้สองแต้มนี้นะครับพี่น้องครับ พอดีไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับผม ตอนที่ผมไปล่าผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับผม ฝนมันตกโปรยปลายนะครับ โทรศัพท์มันเปียกครับผม เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ไม่ว่ากันนะครับผม เราสับก่อนนะครับพี่น้องครับ เริ่มแล้วนะครับพี่น้องครับ เริ่มจะกรอบแล้วครับผม นี่ครับ มันเหมือนที่เขาโขกเอานะครับเหมือนที่เขาตำเอา ตูบเอาเทนาไปหน่อย หอมดี นะครับ เริ่มได้แล้วนะครับพี่น้องครับ เอาโอเค นี่ก็ ใส่ใบมะกรูดเลยพี่น้องเอ้ย มะกรูดลงไปเลย รอสักกำครับพี่น้องครับ เอาแล้วนะครับทีนี้เราก็ตักออกไว้ก่อน นะครับผม ตอนนี้ทอด เครื่องก็น้ำมันใส่พอประมาณนะครับผม ให้มันพอสุกแล้วก็พอแห้ง เดี๋ยวถ้าเราเอา ไว้น้ำมันอันที่อันเก่าเดี๋ยวเครื่อง ของเรามันจะไหม้ก่อน ถ้าเรา ทอดกับนกแฮมนะครับ นี่ก็ตักออกมาให้หมดเลย เดี๋ยวไว้ทอดพร้อมนกแฮมกำนะครับ ทอดกับนกอีกที่หนึ่ง เอาละครับพี่น้องครับ ทีนี้ก็เราก็ นกกันเลย ครับผม เครื่องกันเลย ผมมีพริกไทยที่เป็นเม็ดครับ แบบนี้ครับผม ใส่พริกไทยผงครับ ปรุงรสด้วยเกลือครับผม เมื่อกี้ก็ใส่ในเครื่องมั่งนะอันนี้ก็ พอประมาณครับ กะเอาครับผมไม่มีอะไรตายตัวครับ ผงปรุงรสเหมือนเช่นเคย นิดหน่อย ใส่น้ำมันให้เดือดไปก่อน เยอะหน่อย เลยพี่น้องเอ้ย รอน้ำมันให้เดือดก่อนนะครับผม เอาแล้วนี่ก็ลงเลย ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่นะครับผม ไม่ต้องกรอบมาก ไม่ต้องเหนียวมาก นี่ครับพี่น้องเอ้ย เต็มหม้ออีกแล้ว สามแต้มก็เต็มหม้อได้ พี่น้องเอ้ยอร่อยอีกแล้ววันนี้ เอารอจนกว่าจะสุกนะครับผมพี่น้องเอ้ย เริ่มนะครับผม อีกไม่นานก็ได้กินครับ ใส่ขมิ้นจักหน่อยครับผมขมิ้นผงนะครับ มันจะออกสีเหลืองๆครับผม น่ากิน สีน่ากินครับผม เนี่ยครับเปลี่ยนสีได้พี่น้อง คือมันแห้มๆเลยพี่น้องครับ ถ้ามันไม่แห้มมันไม่อร่อยนะครับ นี่ครับจากเมื่อกี้เต็มหม้อครับผมแล้วนี่ก็เหลือแค่ครึ่งเดียว ให้มันแตกตุ๊บๆตับๆอ๋อ แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จวดอีกแล้ว เอาแล้วนะครับพี่น้องครับทีนี้เราก็ มาใส่เครื่องกันเลยครับผม ทีนี้ก็ เริ่มเข้าที่แล้วครับผม เวลาจวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินสมุนไพรครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย โอเค แซ่บหลายพี่น้อง มามาพี่น้องครับมา ได้เวลาแล้ว อืม อืม นะครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อืมอืมครับ อืม อืม ข้าวนึ่งครับผม ข้าวนึ่งฮ้อนๆครับ มาครับมาครับ หอม หัวใจก็มาเลยครับ อืมอืม อืม ครับผม ด้วยครับ ขอเวลานอกหน่อย เสียบ มาครับพี่น้องครับ อืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อๆไปครับการทำมาหากินครับผมครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ